สวัสดีครับนักเรียนนะครับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ บทกรวดน้ำแบบสั้นครับนักเรียนครับ ซึ่งเราใช้กันเป็นประจำหลังที่เรามีการทำบุญตักบาตรแล้วนะครับ ครับ มีที่ว่ามีว่า อิทังเมยาตินังโหตุ ครับต่อเลยนะครับ สุขิตาโหตุยาตะโย ครับนั่นคือคำอ่านต่อไปจะเป็นคำแปลของคำอ่านนะครับ คำแปลก็มีอยู่ว่า ขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเทอญขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขด้วยเถิดครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับธรรมะสวัสดีครับ